สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ glacius ในตอนที่ 10 นะครับ ก็ตำแหน่งสุดท้ายในด่าน Midtown นะครับ นั่นก็คือบอมบีนั่นเอง บอมบีนะครับ ก็เล่นกัน 2 คนเหมือนเดิมเหมือนกับบอม A นะครับ ต้องบอกก่อนว่าการเล่น B เนี่ย แล้วแต่คู่ด้วยว่าเขาเนี่ยจะเล่นกันแบบสไตล์แบบไหนนะครับ การเล่นเนี่ยก็จะมีเล่นใกล้ หรือเล่นปล่อยเข้านะครับ แต่เล่นปล่อยเข้าเนี่ยก็อาจจะมีการใช้ซีไฟ หรือการ ใช้ระเบิดข้ามเข้ามาช่วยนะครับ ผมจะแนะนำการเล่นใกล้ก่อนละกัน การเล่นใกล้นะครับ มุมที่คนส่วนใหญ่เล่นนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้เลยครับ เนียนเนียนโคตรโคตรโคตรของเนียน นะครับ แล้วก็ จะมีตรงนี้นะครับ เป็นมุมที่ รอยิงในจังหวะแรกนะครับ แล้วก็ดึงเข้ามาเพื่อให้เพื่อนอีกคนสามารถยิงได้ แล้วก็สามารถที่จะปาระเบิด ดักได้นะครับ หรือจะเป็นมุมนี้ครับ มุมนี้ คือฝั่งข้ามจะไม่สามารถเห็นเราได้เลยอ่ะ คือต้องแบบเดินเข้ามาจริงๆอ่ะถึงจะเห็น แล้วก็ที่สามารถ ยิงได้ก่อน นะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเช็คอยู่แล้วครับ มุมนี้ จะเป็นมุมนี้ครับ มุมใกล้เหมือนกัน คือมุมใกล้เนี่ยพวกนี้ที่เนียนๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอันนี้หรือที่ผมพูดไปก่อนนั้นนะครับ ผมจะบอกก่อนว่ามันเป็นมุมที่ เราควรจะเล่นจังหวะที่เขาไม่ได้ไวครับ จังหวะ2เนี่ยเราควรจะปาควันปิดแล้วค่อยมาเนียนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเล่นเลยเนี่ย เราอาจจะโดนเช็คได้นะครับ หรือเราจะเล่น C5 ครับ แล้วก็ติดตรงนี้ แล้วก็อาจจะรอยิงจากมุมต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมนี้ครับ เนี่ยมุมนี้ก็ยิงได้ รอกดก็ได้ครับ แบบตรงนี้ถ้าเราจะเล่นดึงเนี่ย เราเวลาเขาเข้ามาเนี่ย เราก็มุดหัวได้นะครับ แล้วก็กด C5 ส่วน อีกคนนึงเนี่ยครับ หรือ อีกตำแหน่งหนึ่งของ B เนี่ย ที่เล่นกันส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเล่นตรงนี้ รอยิงจังหวะแรกนะครับ แล้วพอ เพื่อนเราเนี่ยอีกคนเนี่ยที่เนียนอยู่เนี่ย สมมติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นเราสมมติว่าเรายิงล่ออยู่เนี่ย เขาจะวิ่งเข้ามาเอาเรา นะครับ เพื่อนเราที่เนียนอยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะยิงฟรีได้ คือเราอะดึงให้เพื่อน ดึงให้ฝั่งตรงข้ามมาไม่ใช่ดึงให้เพื่อนจะเป็นมุมนี้ก็ได้ครับ มุมนี้ อันนี้คือมุมของคนที่ตำแหน่งไกลๆนะครับ ก็จะเป็นมุมนี้หรือมุมขวาที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมที่ ถือว่าลักไก่ได้ดีเลย แต่มุมนี้เนี่ยเราต้องมีโอกาส คือเราต้อง first shot แม่น ค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเรายิงไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่บอมบีจะแตกเนี่ยมีสูงมากเลย นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังสามารถที่จะยิงแฮก ตรงนี้ได้นะครับคนที่วิ่งเข้ามาเนี่ย คือมันจะบอกว่าไงอะ โดนง่ายมากเลยแล้วก็ คนส่วนใหญ่ก็แฮก คือผมอาจจะไม่ชัวร์มุมนะแต่ใครที่จะเล่นเนี่ยก็ลองไปหามุมดูนะครับมันจะแบบตรงกับประตูพอดีนะครับส่วนมุมข้างนอกห้องเนี่ย จะมี ถ้าเป็นในบอมเนี่ยครับ ก็จะมีเล่นตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยเป็นมุมที่ จะบอกว่าไงอะฆ่ายากมากเลยเพราะว่าระเบิดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ปาเนี่ย มันมาตรงบอมจริงครับแต่ว่ามันไม่โดนเนี่ยสมมติว่าเราปามาตรงนี้ครับ เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย มันไม่โดนครับถ้าเราโดดขึ้นนี่เนี่ยมันก็รอดแหละ คนส่วนใหญ่จะเล่นตรงนี้กันเยอะมากนะครับเป็นมุมที่เรายิงจังหวะแรกได้นะครับเนี่ยตรงนี้หรือไม่ก็เรายิงตรงนี้ครับ แต่ถ้าเรายิงพลาดจังหวะแรกเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดึงฝั่งตรงข้ามเข้ามาเพื่อที่ให้ เนี่ยตรงห้องกลางเนี่ยยิงครับ แต่ผมบอกครับว่าส่วนใหญ่ปาระเบิดมาตรงนี้เราก็ไม่โดนแหละหรือจะปาระเบิดมาหลังบอมเราก็ไม่โดนแหละ หรือจะเป็นหลังกล่องนี้ก็ได้ครับหลังกล่องนี้ก็ เป็น มุมที่เล่นในจังหวะที่ ยังไงอะ ที่ฝั่งตรงข้ามเขาทำแล้วครับแล้วเราก็มานั่งเนียนตรงนี้ เพื่อจะรอยิงตัวที่วิ่งออกมา คือปิดมุมรอยิงตัววิ่งออกมาครับหรือเราจะปิดมุมรอยิง ทางซ้ายก็ได้ครับแต่ว่า คนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาบุกเนี่ยเขาจะวิ่ง ทางขวาออกมาก่อน เพื่อที่เคลียร์โซนบอมก่อนครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าเรายิงขวาผมว่า ได้อยู่ ส่วนตรงนี้เนี่ย ก็ จริงๆก็เล่นได้นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำตรงที่ว่ามันเป็นมุม มันโดนลุมง่ายเกินไปแล้วก็เพื่อนไม่สามารถช่วยได้ด้วยนะครับถ้าไม่ใช่คนที่เป็นอยู่บีกับเราอะ เพราะว่าบางทีเพื่อนเราจะตายก่อน อะไรแบบนี้ครับ หรือเราอาจจะ เนียนหลังม่านนี้ก็ได้ครับ แต่ผมจะบอกก่อนว่าถังเนี่ยควรยิงแต่ต้นเกมเลยนะครับยิงตลอด เราอาจจะเนียนหลังบ้านนี้หรือหลังบ้านนี้ก็ได้ครับ ส่วนไอ้ม่านนี้เนี่ยถ้าจะยืนเนี่ยแนะนำให้ยืนชิดสุดเพราะว่ามันตรงนี้มันยิงแฮกไม่ได้ ถ้ายิงเนี่ยมันยิงยากครับแต่ถ้าเรายิงตรงม่านเนี่ยโอกาสที่จะโดนแฮกก็ มีเยอะอยู่ครับ ผมลืมบอกไปอีกอย่างนะครับเวลาเราเล่น B เนี่ยจังหวะแรกที่เราวิ่งมาเนี่ยหลังจากที่เรายิงถังแล้วเนี่ย เราควรที่จะ ให้คนที่เล่นบนบอม B เนี่ยยิงกระจกแล้วก็ให้คนที่เล่นตัวใกล้เนี่ย ปาเบิดไปครับเพื่อที่จะกันฝั่งตรงข้ามไว้ในทุกวินนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเกิดไกลวิ่งมาไม่ทันถ้าเราไม่ปา เรา เราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกมุมนะที่แนะนำก็จะเป็นมุมบนนี้นะครับ บนคานประตูนะครับ ก็มุมนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นช้านะครับ หรือว่าเหลือตัวคนน้อยนะครับหมายถึงฝั่งตรงข้ามนะครับ เหลือตัวคนน้อย แต่ว่าถ้าจะเล่นมุมนี้ผมแนะนำให้เป็นคิดคู่นะครับ มายืน เพราะว่าเป็นอาร์คเนี่ย มันใกล้ แต่ถ้าเป็นคิดคู่เนี่ย โอกาสที่จะยิงเนี่ยมีสูงมากครับผมส่วนคนที่เล่น บีใกล้เนี่ย ถ้าเราไม่เล่นข้างในห้องเนี่ยว่าเราเนียนไม่ได้แล้วเนี่ย หรือ จังหวะมันไม่ได้ แบบเขาวิ่งเข้ามาเยอะโดนลุมอะไรเงี้ยครับ ผมแนะนำให้เล่นกันศาสตร์นะครับ แต่กันศาสตร์เนี่ยบางทีก็อาจจะซ้อนเพื่อนที่มาซับได้นะครับ เล่นกันศาสตร์เนี่ย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่ยิงฟรีได้ครับแต่ว่าคนในบอมเนี่ยก็ต้องเปิดมุมสู้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เรา สู้อยู่คนเดียวนี่เราก็อาจจะโดนลุมได้นะครับ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ที่เป็นมุมรอครับ แต่ว่าผมแนะนำถ้าเล่นมุมนี้เนี่ยสมมติถ้าเพื่อนเปิดมุมอ่ะก็บอกว่า แค่ยิงแค่จังหวะเดียวพอครับ แล้วเราก็ง้างระเบิดรอปา โอกาสที่จะได้ระเบิดเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยนะครับ ฟรีๆแน่ๆตัวหนึ่ง หรือเราจะเล่นบนร่มนี้ก็ได้ครับเนี่ย แต่มันจะโดดยากหน่อย ไอ้บนร่มนี้ก็ เนี่ยครับ ยิง เราก็ยิงยากเราอะถ้าเราเผลอกดเดินเนี่ยก็คือตกเลยไงแต่ว่า มันก็เป็นมุมหนึ่งที่ ก็ดีครับแต่ว่าเล่นยาก เพราะมุมนี้เนี่ยมันข้อดีก็คือถ้าเรายิงพลาดจังหวะแรกเนี่ยเราก็สามารถหลบได้หมุนหัวหลบ หรือเราจะรอปาระเบิดเหมือนกับกันศาสตร์ก็ได้ แต่กันศาสตร์ผมว่ามันพื้นที่เล่นมากกว่า แต่ว่ามุม มันยังรอช่วย ได้น้อยกว่ามุมล่มนะครับ ส่วนกันศาสตร์เนี่ยผมลืมบอกไปว่า ถ้าจะเล่นเนี่ยผมแนะนำให้นั่ง อย่างนี้ครับเพื่อโผล่ได้น้อยที่สุดนะครับฝั่งตรงข้ามได้ยิง เรายากหน่อย หรือเราจะ พอเล่นตรงกันศาสตร์แล้วเนี่ยเราอาจจะขึ้นมาเล่นตรงหลังประตูนะครับเล่นตรงนี้แทนหรือตรงนี้อะไรเงี้ยเนี่ยหน้าต่างเล็กๆเล่นได้หมดครับ แต่ว่าอาจจะโดนยิงแฮกได้นะครับหรือถ้าเพื่อน ตัวบอมบีครับตัวขวานะครับตายไวหรือว่าโดนลุมก่อนในจังหวะแรกครับ ผมแนะนำให้เรามาเล่น ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ได้หรือจะไปเล่นโซนบอมเลยและให้เพื่อนมาช่วยตรงโซนนี้แทน นะครับเรารอยิงตัวแต่ ที่วิ่งออกมาจากห้องนะครับที่จะมาบอมแต่ว่ามุมนี้ต้องระวังตัวซ้ายยิงด้วยนะครับ คือถ้าเราเล่นตรงนี้เนี่ย เราควรที่จะแบบ ยังไงอะดึงเพื่อที่ให้มันออกมานะครับแล้วให้เพื่อนเนี่ยยิงช่วยจากโซนกลาง จะดีที่สุดครับส่วนคนที่เล่นบีใกล้เนี่ยถ้า จังหวะต้องไปซับกลางเนี่ย ก็วิ่งไป ซับอย่างเงี้ยครับ ปล่อยเข้ามาได้ก็ปล่อยเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเล่นกลางจังหวะ2หัวเข้าตี A เนี่ยแล้วตัวกลางเราเนี่ยไปช่วย A นะครับ แล้วกลางยังไม่เข้าเนี่ยยังไงกลางก็ต้องน้อยกว่า A อยู่แล้วนะครับไม่มีใครเอากลางมาตีเยอะกว่าเขาคือเขาจะเล่นตุยถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่ต้องไปเปิดมุมสู้ครับรอยิงฟรีเพราะเขาต้องหาเรานะครับถ้าไปเปิดมุมสู้เนี่ย แล้วเราตายขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะโดนตุยได้อย่างที่ผมบอกไปใน ตอนที่แล้วนะครับ แล้วก็ที่ผมลืมบอกอีก อันหนึ่งนะครับในตอน 9นะครับก็คือ มุมที่ใช้เล่นเวลายิงบีนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรอยิงมุมนี้นะครับเพราะว่ามุมนี้เนี่ย จะเป็นมุมที่ยิงได้ในจังหวะแรกนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนเราดึงอยู่เนี่ย คนเนี่ยก็จะเดินมาถึงมุมนี้แหละ คนที่บุกนะครับแล้วเราก็สามารถยิงฟรีได้ ยิงรอเนี่ยยิงรอปีไฟไปแล้วก็ ยังสามารถยิงตัวนี้ได้นะครับตัวที่ออกมาจากห้องทางซ้ายเพื่อที่จะมาเล่นตรงเนี่ยตรงระเบียงนะครับ หรือเราจะปิดมุม ตัวนั้นไปเลยนะครับถ้าสมมติเพื่อนเราตายหมดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปวัดตรงนี้ก็ได้นะครับเราก็รอยิงจากตัวที่วิ่งออกมาคือเราได้ยิงชัวร์ๆนะครับได้ยิงฟรีเพราะคนส่วนใหญ่ที่เดินออกมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยถือปืนกันถ้าเป็นตัวแรกนะครับเขาจะวิ่งไปวางบอมกันเราก็รอยิงตัวแรกได้เลยครับแล้วก็ คอยแจ้งตำแหน่งให้เพื่อน ว่ามีออกมากี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเราจะได้แบบ retake ได้ถูกครับผมลืมบอกไป อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือคนที่เล่นไกลเนี่ย ยังสามารถมาเล่นในห้องไกลๆเพื่อได้ยิงล่อให้เพื่อนได้นะครับหรือจะเล่นให้เพื่อนปาดใกล้ก็ได้ปาระเบิดไล่เลยครับ ส่วนด่านนี้นะครับ ส่วนตรงบอมบีนะครับผมไม่แนะนำให้ดันนะครับเพราะว่าการที่เราดันไปเนี่ยโอเคเปอร์เซ็นต์ที่ได้เนี่ยมันก็มีนะครับแต่ว่าถ้าเราตายขึ้นมาเนี่ย เราจะไม่มีคนไปซับในตำแหน่งกลางนะครับสมมติถ้าเขาตี A ขึ้นมาแล้วมีกลางด้วยเนี่ย ถ้า A เพื่อนตรงโซน A ดันตายก่อนเนี่ยแล้วตัวกลางไปซับเนี่ยโอกาสที่กลางจะแตกเนี่ยก็มีมากนะครับแล้วก็หลุดไปยิงได้ฟรีๆเลยเพราะว่าคนที่เล่น B บนบอมเนี่ย ทำได้แค่แบบหันไปดูในจังหวะที่เขาวิ่งเข้าแต่ถ้า ยิงไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย เขาหลุดไปตุยเนี่ย โอกาสที่เราจะแพ้ก็มีสูงกว่าที่เรา คือเอาง่ายไม่คุ้มนะครับสู้เราอย่าดันเลย และอย่างดันออกไปก็ไม่ได้เปรียบเลยรูนิดเดียวเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ครับผม นี่ก็ เป็นเทคนิคการบอมบีดามิทาวนะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยว่าตรงไหนยัง ต้องเล่นอะไรยังไงนะครับยังไม่เข้าใจก็เหมือนเดิมครับเข้าไปถามได้ที่แฟนเพจของผมนะครับ แล้วก็ตอนต่อไปนะครับจะเป็นด่านอะไรนะครับ รอติดตามครับส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ